ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายแรกแล้วนะครับที่ Kanchanaburi สะพานข้ามน้ำแควคือใครๆมาจังหวัด Kanchanaburi อ่ะก็ต้องมาตรงนี้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ ทุกคนต้องมาเยี่ยมชมนะฮะสะพานข้ามแม่น้ำแควตรงนี้ก็จะมีรถไฟมา วันหนึ่งก็น่าจะมีสามเที่ยวสี่เที่ยวนะครับก็ต้องมาให้ตรงกับเวลาของรถไฟมาครับจะได้เห็นรถไฟวิ่งผ่านสะพานมาแต่ตอนนี้เรามา เวลาไม่ตรงครับรถไฟจะมาอีกทีคือคือตอนเย็นละนะตอนเย็นประมาณสี่ห้าโมงถึงจะมาใครจะมาก็ลองเช็คตารางรถไฟกับเว็บการรถไฟดูได้เรามาถึงสะพานแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไป เราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับที่เที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัด Kanchanaburi คือเดี๋ยวเราจะแวะไปตรงสุสานพันธมิตรซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสะพานนี่แหละครับขับรถไปน่าจะไม่เกินห้านาทีก็ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เรามาอยู่จุด ที่สองนะครับก็คือสุสานสงคราม Kanchanaburi ซึ่งถ้าใครมานะอย่าลืมอุปกรณ์กันร้อนด้วยขอบอกไว้ก่อนเลย เพราะผมเตรียมมาแล้วร้อนมาก ต้นจามจุรียักษ์ที่ อำเภอเมืองจังหวัด Kanchanaburi ใหญ่สมคำล่ำลือจริงๆ ก็ที่นี่มาจริงๆมายากเหมือนกันนะเพราะว่าผมความเข้าใจผมคือตอนแรกผมคิดว่ามันอยู่ในเมืองนี่แหละต้นนี้เนี่ยคิดว่าแบบห่างจากเมืองสักห้าโลสิบโลแต่ปรากฏว่า ยี่สิบโลนะครับออกจากเมืองมาแล้วก็ถนนเนี่ย คือแบบขับออกมาเปลี่ยวมากอ่ะ ถ้ามาคนเดียวกลางคืนมืดๆนี่ไม่กล้ามาจริงๆ เรากำลังจะไปถ้ำธารลอดถ้ำธารลอดใหญ่เนี่ย มันตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นเดิมมันเป็นทางเดินทัพของทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับแล้วตรงถ้ำธารลอดใหญ่เนี่ยเหมือนมันเป็นที่ตั้ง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 ทัพตั้งแคมป์ของทหารญี่ปุ่นมันจะมีพวก เขาเขาไปเจอพวกอาวุธปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ในถ้ำด้วยก็เลยเป็นสถานที่เชิงประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่งที่ที่น่าจะมามาแวะดูนะครับแล้วก็ ตรงนั้นมันจะเป็นถ้ำแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใต้มีปลาแล้วก็มันจะมีตัวกบภูเขาอ่ะแต่ที่นี่เขาเรียกอะไรตัวจิ๊กโก่งอะไรเนี่ย สักอย่างนึงแหละเดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมนะ ต้องลองหาดู นี่คือถ้าเลี้ยวซ้ายไปน้ำตก หนึ่งจุดห้า กิโล แต่แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปถ้ำธารลอด สี่ร้อย เมตร ธารลอดใหญ่ สองจุดห้า กิโลเมตร ตอนนี้เราจะไปให้ถึงธารลอดใหญ่นะฮะสู้ๆ ถ้ำธารลอดน้อยนะครับ เดินจากตรงอุทยานมา สี่ร้อย เมตร ก็ไม่ผมก็ว่าไม่น้อยนะ เพราะทางเดินนี่ก็ สามร้อย เมตรกว่าจะทะลุออกอีกด้านหนึ่ง ในถ้ำก็จะมี หินงอกหินย้อยนะฮะ แล้วก็จะมีแบบสัตว์สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เป็น ค้างคาวหน้ายักษ์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกบภูเขา หรือที่คนแถวนี้เรียกว่าหมาน้ำ หรือจกโค้งอะไรเนี่ยครับ อยู่แต่เราหาไม่เจอนะฮะเพราะมันมืดมากตอนนี้ โอกาสที่จะเจอน้อยมากถ้าใครเจอก็ถือว่าโชคดี แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทะลุถ้ำออกไป เพื่อจะไปธารลอดใหญ่ต่ออีกสองกิโล มาไปกันเลย ตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ จะมีต้นยาง นาต้นยางต้นใหญ่ๆขนาด สามคนโอบห้าคนโอบอยู่เพียบนะครับ ตอนนี้มาถึงถ้ำลอดใหญ่นะครับ สรุปว่า ควรจะมาจากอีกทางหนึ่งดีที่สุด มาจากทางวัดนะฮะจะเดินไม่กี่ร้อยเมตรเอง ถ้าทางนี้นะเดินสองกิโลเหนื่อยมาก แต่ว่าถ้าใครชอบ เดินเขาก็เดินทางนี้ได้ครับ ก็ เดินผ่านมาก็จะเจอน้ำตกด้วยก็ตรงนี้ลักษณะจะเป็นคล้ายๆประตูสวรรค์ที่จางเจียเจี้ย แต่เล็กกว่า ตรงนี้นะฮะตรงบริเวณถ้ำธารลอดใหญ่เนี่ย ตรงนี้เชื่อว่ามีรอยพุทธบาทอยู่นะมีอยู่สามรอยตรงที่มีนี้ครอบไว้นะครับ ตรงนี้บอกว่าเป็นรอยเท้าของผู้รู้ที่เดินมาก่อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นรอย พระพุทธเจ้าหรือรอยพระอริยสงฆ์ องค์ไหนเดินผ่านมานะก็มีลักษณะคล้ายๆรอยเท้าอยู่สองรอย แล้วก็อีรอยอีรอยนี้จะเป็นรอยกลมๆนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วตรงถ้ำธารลอดใหญ่เนี่ย นักโบราณคดีขุดพบศพของมนุษย์โบราณในในยุคโบราณด้วยนะครับมีทั้งเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็มีโครงกระดูก แล้วก็เชื่อว่าเป็นทางเดินของทหารพม่าในสมัยก่อนแล้วก็ทหารญี่ปุ่นใช้มา เป็นทางผ่านเหมือนกันตรงนี้นะครับ วันนี้แดดร้อนนะฮะเรามาเที่ยว น้ำตกเอราวัณกันครับ วันนี้เดินไม่ไกลเขาบอกไกลสุดประมาณ กิโลครึ่ง ชั้นบนสุดนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะจะทันไหมเพราะว่า ทางนู้นดูฝนกำลังจะตกละเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่า เราอยู่ที่น้ำตกเอราวัณชั้นที่สองนะฮะ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปชั้นที่สามแต่ว่าชั้นที่สามเนี่ยตอนนี้เขาปิดถ่ายโฆษณาอยู่ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปชั้นที่สี่เนี่ยพอดีฝนตกก็ทำให้การขึ้นไปเนี่ย มันจะลำบากนิดนึงนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปได้ไหมยังไงตอนนี้เราก็จะเที่ยวชั้นหนึ่งชั้นสองไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหากาแฟจิบกันเพราะว่าตรงนี้เป็นศูนย์ โอท็อปไลฟ์สไตล์ ตรงน้ำตกเอราวัณเนี่ยนะครับก็จะมีพวกของฝากด้วยแล้วก็มีกาแฟกินเดี๋ยวตามมาเลย อันนี้เลย อันนี้ของ น้ำพริกเผาปลากระโสก เป็นของขึ้นชื่อของ อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ ผลิตโดยกลุ่มแม่บ้านที่ตำบลท่ากระดาน ใครผ่านมาก็สามารถแวะมา ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้มีขายอยู่ทั่วไปนะครับตามร้าน ค้าชุมชนหรือว่าศูนย์โอท็อปต่างๆนะครับหรือว่าตามรีสอร์ทโรงแรมก็จะมีเขาฝากไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาผมไม่แน่ใจว่ามันเท่ากันไหมลองดูแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะซื้อกลับไปฝากแม่ ฝากเมียสักกระปุกหนึ่ง อุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ ซึ่งมันจะอยู่ก่อนถึงน้ำตกเอราวัณนะฮะมันจะเป็นแนว แนวประวัติศาสตร์สำหรับคนที่ชอบประวัติศาสตร์เนี่ยแวะเข้ามาดูผมว่าโอเคเพราะว่ามันจะมีการ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพสมัยรัชกาลที่หนึ่งแต่สำหรับใครที่ไม่อินด้านประวัติศาสตร์วัยรุ่นฮิปสเตอร์อะไรผมว่าข้ามมาดีกว่านะครับตรงนี้ข้ามไปได้เลย ก็ก็จะเข้ามาก็จะมีประวัติศาสตร์ต่างๆให้เราดูนะฮะมีจำลองเหตุการณ์ในสงครามเก้าทัพต่างๆให้เราดูนะฮะก็ก็ลองแวะมาดูได้ ที่สุดเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับคืนนี้ วันนี้เราพักกันที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับที่พักชื่ออนันตาริเวอร์วิวรีสอร์ท ก็จะเป็น บ้านพักที่อยู่บน เขื่อนเลยนะครับเป็นหลังๆนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมทางน้ำไม่ว่าจะเป็นพายเรือแคนูคายักมีพวกอุปกรณ์เล่นสไลเดอร์ต่างๆข้างบนนั้นนะฮะมีเจ็ตสกีด้วย อ่า แล้วก็โรงแรมเขาก็จะมีฝั่งนู้นน่าจะเป็นบ้านแฝดแล้วก็ฝั่งนี้น่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่กันหลายคนนะฮะแล้วก็ห้องอาหาร ที่นี่บริการอาหารครบครัน ก่อนจบทริปในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการเดินทางครั้งนี้ เฮิร์ท thailands สำหรับรถเช่า The Vista Pool Villa และอนันตาริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ทที่สนับสนุนที่พักสำหรับทริป Kanchanaburi ครั้งนี้ขอบคุณครับ